สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม วันนี้มาดูมาดูกล้วยนะครับ ว่าจะเหลือหรือเปล่า ด้านนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับในภูเขาลูกนี้ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ เป็นช่วงฤดูแล้ง แปลงนี้เขามาถอนมันไปแล้วเนี่ยแปลงนี้ถอนมันไปแล้ว นี่ครับลุยมากลางทุ่งนาเลย เดี๋ยวเราจะไปดู ดูกล้วยกัน ว่ายังจะหลงเหลือ อยู่หรือเปล่า เผื่อได้กล้วยไปกินสักเครือหนึ่ง เพราะว่าเดือนก่อนเดือนที่แล้วมามันยังไม่สุกมันยังไม่แก่ ผ่านไปหนึ่งเดือน ก็คงจะ ได้ระยะแล้ว ลองดูว่ายังเหลือหรือเปล่า ครับบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวหน้าแล้งนะครับก็จะ แห้งแล้งสีแดง โชคดีที่แปลงนี้ ไฟยังไม่ถึงไฟยังไม่ไหม้ แต่ว่าก็ น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่าดูสภาพอากาศ ฝั่งตรงข้ามกันเป็น สวนมะขามหวานนะครับตรงนู้นก็ไหม้ไปเรียบร้อย เมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้รัฐบาล รณรงค์ ห้ามจุดห้ามเผา ขณะนี้ก็ยัง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังเยอะอยู่ เมื่อเช้าผ่านน้ำหนาวมาก็โอ้โห คอนสารจุกๆเลยฝุ่นนะครับตรงคอนสารก่อนขึ้นภูน้ำหนาวก็ ฝุ่นหนา เรามาดู อ๋อลืมลืมอย่างหนึ่ง เธอ ลืมเอาบัวลงมาโยน เดี๋ยวค่อยเอามาไม่เป็นไรเดินมาก่อน วันนี้เอาบัวนะครับเม็ดบัวแดง หัวบัวแดงจะมาโยนบ่อนี้หน่อย จะมาโยนลงบ่อนี้ บ่อนี้น้ำก็ไม่แห้งนะครับเนี่ย น้ำไม่แห้งน้ำตลอดทั้งปีเลย แต่ต้นไม้ด้านบนก็แห้งแห้งแห้งไปตามสภาพอากาศ สภาพความแห้งแล้ง สภาพฤดูกาล ตรงนี้มีแผนโครงการว่าจะมาทำ ที่พักที่เป็น คล้ายๆกับ บ้านต้นไม้ นะฮะตรงนี้เย็นนะครับ เย็น นะครับเย็นอยู่ใต้ร่มไม้นี่เย็น ตรงนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย ตรงนู้นก็ทำสวนดอกไม้สวนอะไรก็ไม่รู้หนึ่งหลังแล้วก็ เนี่ยหลังหลังกับหลังกอไม้วันนี้ก็มีสอง ไฟฟ้าก็ ประมาณสามสี่ห้าร้อยเมตรนี่แหละ เหมือนจะ เหมือนจะไม่อยู่แล้วนะ แต่ว่ามี
นั่นไง
มีตัวใหม่เพิ่ม
เครือเบลอเลย
มีเครือใหม่เพิ่มเนี่ย
นู่นนู่น
นี่เหลี่ยมเหลี่ยมยังไม่ เหลี่ยม เหลี่ยมยังไม่ลบเลย
นู่นเครือนู้น
กล้วยนี่โอ้โหแบบ อลังการดูดูต้นนี้ กี่เมตรเนี่ย
เครือนู้นยาวมากเลยเธอ
นะเออ ดูดิ ต้นสูงมากเลย
อ๋อ เครือนู้นยาวมาก
เอามีดมาอยู่ใช่ไหม
ไม่มา
ไอ้งวดก่อนไม่ว่าจะตัดต้นไหนอะ
แต่ไม่นานเลยก็จะตัดได้ไง
โอ้ ไม่นี่มันต้นเก่าเนี่ย
ก็อันเดิมแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่ต้นใหม่
อันเดิม
ใช่เหรอ
อืม
มันยังมาลบเหลี่ยมยังไม่ลบเลย
ก็มันไม่ได้นานเลยนะเธอ
เหรอ
เดือนที่แล้วเองนะที่เรามา
ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า เหลี่ยมมันยังไม่ลบเลยนะ
อืม
ฮะ
มันจะไปสุกเร็วเลยค่ะ
เออ เหลี่ยมไม่ลบเลย หรือจะไปตามตามสัก ไปให้เจ๊หวานสัก
ไม่
นี่ตัวเนี้ย
ไม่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 
ไม่เจ๊หวานเจ๊ชอบกิน
มะละกอ
เนี่ย เอาไปตำ ตำใส่ไอ้เนี่ย กล้วยเนี่ย
ก็เอาไปดิเอาไปเชียงหวานแต่ว่าฉันไม่เอานะ
นี่ นี่ เอาไปสัก เอ่อ
เธอเอาไปให้เจ๊หวานต่อ
นี่
เนี่ย
เอาไปให้คนงานตำเนี่ย
ได้อยู่แต่เธอตัดได้เหรอ
ได้อะ ถือกล้อง
เอามีดเหรอ
มีด
มีกระติ้วหนึ่ง
เออ นี่แหละ นี่วิธีตัดกล้วยนะ
ทำไมไงอ๋อ <laughs> แค่นี้
นี่ไง อืม
แค่นี้ก็ได้แล้ว
ได้ มีดคมจะตาย
ใช่มีดคมมาก ถึงแม้ว่ามันจะเล็ก เอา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 
เอาไปตำ อืม หวาน โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราหน้าฝนเราจะมาขุดไปไปปลูกตรงนี้
ขุดบ่อด้วย
เออใช่ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
เธอ
จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม
เพราะว่าได้กล้วยแล้ว
วันนี้มาได้กล้วยไปหนึ่งต้น เอ้ยหนึ่งเกลือ
<laughs> พอแล้วได้กล้วยแล้ว
ก็ ของฝากจาก เพชรบูรณ์ ไปตำ โอเค ปิดคลิปได้เลย